คุณผู้ชมในช่วงเวลาเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาเราได้ยินชื่อโครงการแถบและเส้นทางของรัฐบาลจีนนะคะ เป็นการให้เงินกู้กับประเทศต่างๆทั่วโลกใช้ในการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการขยายอิทธิพลของจีนในรูปแบบหนึ่งค่ะ แต่ล่าสุดในที่ประชุมกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ เจ็ด ประเทศหรือว่า G เจ็ด นี่แหละค่ะ ประกาศเหมือนกันบอกจะทำโครงการในลักษณะคล้ายๆกับจีน คุณ Saolak Chak แต่ว่าโครงการของ G เจ็ด มันเหมือนมันต่างกับของจีนยังไงบ้างอะคะ
ผู้นำของ G เจ็ด เนี่ยนะคะบอกว่าเป้าหมายเนี่ยก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศรายได้น้อยถึงปานกลาง แต่ขณะเดียวกันนี่คือการขยายอิทธิพลของมหาอำนาจในฝั่งประชาธิปไตยด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะก็มีนักวิเคราะห์นะคะมองว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของ G เจ็ด ค่ะที่ต้องการคานอำนาจกับจีนนะคะโดย G เจ็ด นั้นชูนโยบายว่าโครงการนี้เป็นการลงทุนที่จะทำให้ผลตอบแทนนั้นกลับคืนสู่ทุกคนค่ะ ในการประชุมผู้นำ G เจ็ด ที่ประเทศเยอรมนีนะคะก็มีการเปิดเผยว่า G เจ็ด จะร่วมกันลงขันในโครงการความร่วมมือโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนทั่วโลกมูลค่า หกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านบาทในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ เป้าหมายนะคะเพื่อใช้ลงทุนในโครงการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานในประเทศรายได้น้อยถึงปานกลางค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะสหรัฐอเมริกาเป็นฝ่ายเสนอขึ้นมาในที่ประชุม G เจ็ด เมื่อปีที่แล้วค่ะซึ่งในตอนแรกนะคะโครงการนี้เนี่ยมีชื่อว่า Build Back Better World ค่ะแต่ว่าต่อมาถูกเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการความร่วมมือโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนทั่วโลกซึ่งเริ่มเป็นรูปเป็นร่างในปีนี้ค่ะ สำหรับหลักการลงทุนในโครงการนี้เป้าหมายหลักๆมีสี่ข้อด้วยกันนะคะได้แก่การลงทุนนะคะเพื่อแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกการพัฒนาระบบสาธารณสุขส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศรวมถึงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลค่ะ ซึ่งโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้กล่าวถึงโครงการบางส่วนและก็เป้าหมายของการลงทุนในครั้งนี้ค่ะ
That's why the United States, together with the G seven partners and the World Bank, are investing in a new industrial-scale vaccine manufacturing facility in Senegal. When complete, we'll have the potential to produce hundreds of millions of doses of vaccine annually for COVID nineteen and other diseases. We need to strengthen the use of trusted technologies so that our online information cannot be used by autocrats to consolidate their power or repress their people. That's why the Digital Invest program is mobilizing three hundred thirty-five million dollars in private capital to supply secure network equipment in Africa, Asia, and Latin America. And the U S government
นอกเหนือจากกลุ่มประเทศ G เจ็ด แล้วสหภาพยุโรปก็ยังเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะในเบื้องต้นสหรัฐอเมริกาประกาศให้เงินลงทุนในโครงการนี้ สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เจ็ด ล้านล้านบาทและสหภาพยุโรปจะสมทบไปอีก สิบเอ็ด ล้านล้านบาทค่ะ อาจจะมองได้ว่าโครงการนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้คานอำนาจกับจีนนะคะ ซึ่งจีนก็ลงทุนในโครงการแถบและเส้นทางในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งไบเดนเคยพูดเอาไว้ชัดเจนค่ะว่าโครงการนี้จะทำให้หลายประเทศนั้นเล็งเห็นถึงประโยชน์จากการเป็นพันธมิตรกับประเทศประชาธิปไตยค่ะ โดยโครงการแถบและเส้นทางของจีนนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม หรือว่า เก้า ปีที่แล้วนะคะ โดยเน้นการลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานค่ะ อย่างเช่นเรื่องของถนน รางรถไฟ ท่าเรือเป็นต้นนะคะ แต่ว่าในอีกมุมนึงค่ะ โครงการของจีนนะคะ ถูกมองว่าได้สร้างกับดักหนี้ให้กับหลายประเทศ ในขณะที่ฝั่งของ G7 ระบุว่าโครงการของ G7 และพันธมิตร ไม่ใช่การให้ความช่วยเหลือหรือว่าเป็นการกุศล แต่นี่เป็นการลงทุนที่จะทำให้ผลตอบแทนนั้นกลับคืนสู่ทุกคนค่ะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่นะคะสำหรับประเทศรายได้น้อยและปานกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่อาจจะมีความไม่สบายใจ หากจะต้องพึ่งพาประเทศจีนมากเกินไปค่ะ คุณพรวดีคุณจิราชาตา